วันนี้หมออยู่กับคุณแมวนะคะ สิ่งที่คนไข้เขากังวลมากๆเนี่ยก็คือจริงๆเขาเขารู้สึกว่าหนังตาเขาเนี่ยมันตกมากนะคะ แล้วก็จริงๆเป็นทั้งสองข้าง แต่ข้างเนี้ยเขาจะดูเหมือนมีตาสามชั้น คนไข้ก็ถามหมอว่าตาสามชั้นมันเป็นยังไง คือจริงๆมันเป็นจากไขมันบริเวณเบ้าตาที่มันสลายไป แล้วก็ทำให้มันเหมือนมีชั้นอีกหนึ่งชั้น จากการยุบตัวของของไขมันเนาะ มันเลยทำให้ดูดูไม่เฟรชนะคะ เป็นทั้งสองข้าง แต่ว่าอีกอันนึงปัญหาที่สะดุดตามากๆก็จะเป็นในเรื่องของริ้วรอยใต้ตาเนาะ วันนี้คนไข้ตัดสินใจอยากที่จะหนึ่งเปิดให้ตามันมันดูเปิดขึ้น แล้วก็อยากให้คิ้วก็ดูยกขึ้นนะคะ วันนี้เราทำเป็น Endotine Forehead คราวนี้จริงๆเราต้องถามก่อนว่าในกรณีที่หนังตาตกเนี่ยเรามีวิธีในการประเมินยังไงบ้างนะคะ หนังตาตกเราต้องดูก่อนว่าหนึ่งคิ้วเขาตกด้วยหรือเปล่า การยกคิ้วเนี่ยมันจะเป็นการเปิดชั้นหรือว่าเปิดหนังตาไปไปในตัวด้วยนะคะ อีกอันนึงอันที่สะดุดตาก็จะเป็นพวกริ้วรอยตาล่าง ก็เลยแนะนำให้คนไข้ทำไปด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมีสามหัตถการนะคะ ก็คือหนึ่งทำ Endotine ยกคิ้วนะคะ อันที่สองจะมีการฉีดเติมไขมันนะคะ จะมีเติมใต้ตาให้ด้วย ตัดหนังส่วนเกินที่มันยู่ออกเยอะๆ แล้วก็เติมไขมันเบ้าตานะคะ เติมบริเวณหน้าผากขมับ แล้วก็โหนกตรงนี้ที่เห็นชัดๆนะคะ เดี๋ยวมาตามดูกันว่าหลังทำจะเป็นยังไงนะคะ